สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอยู่ในสวนจ้าวันนี้ จะพามาดูองุ่น แล้วก็จะพามาดูไอ้ต้นนี้เนี่ยยายตุ๋ยพี่น้อง ต้นเอ่อ แก่นตะวัน ยายตุ๋ยปลูกมาปีนี้เป็นปีที่สามแต่เพิ่งจะเห็นปีนี้ที่แบบ ต้นแก่นตะวันสูง แล้วก็ต้นใหญ่มากพี่น้องจ๋าปลูกสามปีแต่ยังไม่เคยเห็นต้นแก่นตะวันอะไรจะมาสูงใหญ่ขนาดนี้พี่น้องดู สูงเท่ากับหลังคาบ้านเลยดูสิ สูงมากเลยต้นใหญ่ต้นอ้วนด้วย ดูต้นเบ้อเร่อเลย นี่สูงมาก แต่ละต้น สูงมากๆเลยพี่น้อง ต้นใหญ่ด้วย ต้นอ้วนด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่า จะได้กินหัวหรือเปล่า เพราะว่า ไอ้เจ้ากระรอกมันมาเตรียมขุดแล้วพี่น้องจ๋ามันขุดแต่มันยังไม่เจอหัว มันก็เลยถอย เพราะว่าแก่นตะวันมัน เพิ่งจะเป็นราก มันยังไม่มีหัวนะคะ พี่น้อง แต่ต้นใหญ่จริงๆ ต้นเล็กก็มี ไอ้พวกที่มันอยู่ถี่ๆมันก็ต้นเล็ก อันนี้คือต้นที่มันอยู่ ด้านนอกริมๆมันก็จะต้นใหญ่เนาะเกือบสามเมตรได้อะพี่น้องจ๋า สูงจริงๆ ดูสิ ไม่รู้จะทำยังไง ถึงจะได้กินหัวแก่นตะวัน เพราะว่ากระรอกปีนี้ดุมาก เยอะยิ่งเยอะ ออกลูกออกหลาน เต็มสวนยายตุ๋ยเลยตอนนี้ ตอนแรกนึกว่ามันหนี ที่ไหนได้กลับมาเหมือนเดิม งานในสวนยายตุ๋ยนี่เหลือเยอะมากเลย ไม่รู้จะทำเสร็จก่อนจะเข้าหน้าหนาวหรือเปล่า จริงๆแล้วยายตุ๋ยเนี่ยชอบทำสวนนะคะพี่น้อง ก็คือ ออกมานั่งอยู่ในสวนทั้งวันทำอะไรอยู่ในสวนทั้งวันก็ได้ แต่ก็อย่างว่าเนาะ ต้องดูแลพ่อใหญ่ด้วย กว่าจะเสร็จธุระในบ้าน กว่าจะทำอะไรงานบ้านงานอะไรเสร็จ ออกมาสวนก็ จะมืดจะค่ำแล้วพี่น้องนี่ก็ มาเคลียร์ขยะ จะเอาขยะใส่ถัง ตัดพวกต้นไม้แล้วก็จะเอาใส่ถังเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมา เก็บถังขยะ ขยะเขียว ขยะที่จะใส่ใบไม้เนี่ยพี่น้อง และตอนนี้ยายตุ๋ยก็ตัดต้นนี้ด้วยนะพี่น้องต้น เอ่อแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ที่ มันให้ลูก หมดแล้วเนาะช่วงนี้เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วก็เหลือเฉพาะกิ่งใหม่ของมัน ต้นไม้ที่อยู่ ขอบรั้วก็เป็นของเพื่อนบ้านแล้วก็ คลุมลงมาด้านสวนยายตุ๋ยเวลาปลูกผักปลูกอะไรก็ อยู่ในร่มก็ผักก็ไม่งามพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยก็พยายามที่จะตัดไอ้พวกที่มันห้อยๆลงมา เพราะว่าจะได้มีแสงแดดให้กับผักยายตุ๋ยเนาะ เนี่ยต้นไม้ของเขาขึ้นสูงมากเลยพี่น้องสองฝั่ง สองฝั่งข้างข้างรั้วยายตุ๋ยเนี่ยทั้งสองข้างเลย เพื่อนบ้านปลูกต้นไม้ต้นสูงๆแบบต้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง แล้วก็คลุมลงมา แดดก็ไม่ค่อยส่องลงมาถึงผักยายตุ๋ยหรอก ช่วงนี้จะมีเสียงรถตัดหญ้าแล้วก็เสียงคนทำสวนเสียงดังมากนะพี่น้องเพราะว่าใครๆก็อยากจะเคลียร์ สวนตัวเอง ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวอย่างที่ยายตุ๋ยพูดถึงอะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก่อนที่ เขาจะมาเก็บขยะทุกคนก็มาเคลียร์ในสวนตัวเองเพื่อที่จะเอาขยะใส่ในถังเขียว แล้วก็ ลากออกไปไว้หน้าถนนให้เขามาเก็บ ก่อนที่พ่อใหญ่จะเจ็บป่วย หน้าที่แบบนี้ก็คือแกจะเป็นคน รับผิดชอบเองยายตุ๋ยไม่ได้ทำนะคะแบบนี้ ที่ยายตุ๋ยกำลังดึงลงมานี่ก็คือ จาก สวนของเพื่อนบ้านนะพี่น้องแล้วมันจะเป็น วัชพืช เป็นเถายาวๆแล้วทีนี้เขาก็มีดอกคล้ายๆกับปุยนุ่น แล้วก็มีเมล็ด พอเมล็ดเขาแห้งเขาก็จะปลิวไปทั่วเลยนะพี่น้อง แล้วก็จะมาเกิดอยู่ในสวนยายตุ๋ย เนี่ยยายตุ๋ยก็เลย ต้องตัดตอน ก่อนที่ดอกเขาจะแห้งก่อนที่เมล็ดเขาจะปลิวไปทั่วเนาะ ถังขยะสีเขียวยายตุ๋ยมีอยู่สามถัง แต่ใช้ได้ถังเดียว เพราะว่าอีกสองถัง ฝาแตกหมดพี่น้องจ๊ะ ที่ฝาแตกก็คือ เวลาเรา ใส่ถังขยะ เต็มๆอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ เวลาเขาเอาขึ้นรถนะพี่น้องเขากระแทกแรงกระแทกแรงมากเลยแล้วทีนี้ ฝามันก็บิดก็เบี้ยวก็แตก แตกหัก ยายตุ๋ยจะพามาดูองุ่นพี่น้องจ๋า องุ่นในสวนยายตุ๋ยนี่ลูกเล็กเล็ก แต่เมล็ดนี่เพียบเลยเมล็ดเยอะมากเลย นี่ยายตุ๋ยก็ รอให้เขาดำก่อนนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วยายตุ๋ยก็จะเอาไป ทำเป็นน้ำองุ่นเอาไว้กิน และนี่ก็คือองุ่นที่อยู่ข้างใน ก็พอๆกันนะพี่น้อง อยู่ข้างในก็ เกือบจะสุก เกือบจะดำแล้ว พอๆกัน ยายตุ๋ยยังตัดต้นนี้นี่ไม่เสร็จเลยนะพี่น้อง เนี่ย ยังคลุมเต็มไปหมดเลยต้นราสเบอร์รี่ งานต่อไปของยายตุ๋ยก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนี่ก็คือต้องมาตัดต้นราสเบอร์รี่ออกให้หมดพี่น้อง องุ่นเยอะมากพี่น้องจ้ะ เยอะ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  ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ประมาณ ทุ่มหนึ่งได้แล้วพี่น้อง พวงไหนที่ดำแล้วนกมันก็ ชอบนะพี่น้อง มันก็มาจิกกิน นู่นขึ้นสูงๆพี่น้องจ้ะ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็มี นู่นเต็มไปหมดเลย เรียบร้อยแล้วจ้ะยายตุ๋ยก็ จะลากถังขยะออกไปหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ รอให้เขามาเก็บขยะพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็ไอ้ที่เหลือที่ยายตุ๋ยตัดตัดเอาไว้ก็รอให้มันใบมันร่วง แล้วก็ยายตุ๋ยจะมาตัดกิ่ง แล้วก็ใส่ในถังขยะอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ขอบคุณมากที่มาเป็นเพื่อนยายตุ๋ย เอ่อทำสวนนะคะ เจอกันคลิปต่อไป ขอให้พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ